สวัสดีครับผมสวัสดีนะครับพี่ๆทุกท่านนะครับก็เจอกันในคลิปที่สองของฮานอยวันนี้นะครับ เมื่อวานนะครับพี่ๆน้องแนวทางฮานอยของเราเนี่ยไม่มานะครับผมให้ห้ากับแปดเนาะแนวทางหลุดนะครับเมื่อวานนี้ แต่ว่าท่านใดที่จับวินตารางเนี่ยมาสองนอยเนาะก็มาเก้าสามกับกับศูนย์หนึ่งนะครับพี่ๆมารอบปกติกับ วี ไอ พี เนาะอันนี้สายจับวินนะครับพี่ๆแต่ว่า เลขไอตัวเน้นตัวเจาะที่ผมคำนวณไว้หลุดนะครับเมื่อวานนี้ต้องขออภัยทุกท่านด้วยนะครับ ส่วนแนวทางวันนี้นะครับชื่นชอบนะครับตัวเลขแล้วค่อยตามนะครับเนาะแอดก็ทำตามสูตรคำนวณนะครับที่คิดได้แล้วก็นำตัวเลขมาวางให้พี่ๆสมาชิกได้รับชมกันนะครับ ตารางนะครับก็จะมีในที่นะครับผมเลข แปด เลขห้า เลขศูนย์ เลขสี่ เลขเก้านะครับแล้วก็ เลขเก้าแล้วก็เลขสามนะครับพี่ๆสายวิ่งวันนี้นะครับผมให้วิ่งไปที่เลขแปด รูดที่ รูดที่สี่นะครับ แปดศูนย์ แปดสาม แปดห้า แปดเก้า สี่ศูนย์ สี่สาม สี่ห้า สี่เก้านะครับ สามตัว สามตัวผมให้ไปที่ สี่ สี่แปดห้านะครับแล้วก็ แปด แปดสี่สามนะครับ สี่สาม แปดห้านะครับ แปดห้า แปดเก้า สี่ศูนย์นะครับผม เด่นตารางจะเป็นที่เลขแปดนะครับกับเลขสี่นะครับ ท่านใดที่ไม่ชอบที่ผมประกบคู่ให้นะครับสามารถจับเลขวินตารางได้นะครับอย่างเมื่อวานนี้ก็สายจับวินเอามาสองนอยนะครับนอยนอยรอบปกติกับ วี ไอ พี นะครับเก้าสามกับศูนย์หนึ่งเนาะ สำหรับแนวทางวันนี้นะครับขอขอบคุณพี่ๆที่เข้ามาติดตามรับชมแนวทางนะครับขอให้โชคดีเฮงๆปังๆนะครับผมสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ